สวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตสถานะตลาดประจำช่วงเย็นในวันนี้ อย่าลืมนะครับ FP Markets ของเราเรามีในส่วนของตัวกลุ่ม LINE ที่ใช้รายงานเกี่ยวกับข่าวสารให้กับนักลงทุนนะครับ ได้เข้าร่วมฟรีๆแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะหยิบโทรศัพท์ของท่านขึ้นมาสแกน QR Code ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับผม สวัสดีนักลงทุนนะครับผมเรามาอัปเดตสถานะตลาดกันนะ ปัจจุบันนี้นะครับสกุลเงินปอนด์ก็ยังคงอยู่บริเวณที่หน้าของตารางนะครับ หลายๆคนเนี่ยสอบถามกันเข้ามาเลยว่ามันเกิดจากอะไรเหรอคุณทำไมวันนี้ปอนด์เนี่ยได้มีการปรับตัวแข็งค่าเข้ามา ถ้าเกิดว่าอ้างอิงตามสำนักข่าวรายงานนะครับเขาก็จะบอกว่าเป็นการคอมเมนต์ที่ดีของธนาคารกลางอังกฤษตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ว่าผลกระทบเนี่ยก็ยังคงมีอยู่ในสัปดาห์นี้ แต่ผมมองเบื้องต้นอาจจะเป็นประเด็นในเรื่องของการเคลื่อนไหวตามหลักของเทคนิคซะมากกว่านะแต่ถ้าถามว่าข่าวเนี่ยมันมีหรือเปล่า ถ้ามีหลักๆในตอนนี้เลยก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับการขาดแคลนน้ำมันในช่วงเช้าที่กระผมได้เล่าให้นักทุนฟังไปนะครับว่ามันกำลังขาดตลาดอย่างมากเลยในตอนนี้ อย่างเช่นล่าสุดเนี่ยทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงสิ่งแวดล้อมนะครับก็ได้ออกมากล่าวไว้ว่าให้ประชาชนชาว UK เนี่ยซื้อน้ำมันกันตามปกติ ไม่ต้องไปกักตุนไปอะไรไว้นะครับ ตัวนี้มันเป็นแค่อะไรที่มันชั่วคราวเฉยๆ แต่ก็แน่นอนครับ ในเรื่องประเด็นของตัวราคาน้ำมันเนี่ยที่มันกำลังขาดแคลนอยู่ในตอนนี้นะครับมันอาจจะเป็นตัวผลักดันให้กับเงินเฟ้อมีการปรับตัวสูงขึ้นในระยะสั้นนี้ก็ได้นะครับก็เลยทำให้นักลงทุนเนี่ยเขามองว่าอาจจะส่งผลจนถึงขั้นทำให้นะครับธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยมีการเร่งในการปรับเปลี่ยนนโยบายได้เร็วมากยิ่งขึ้นครับตัวนี้ก็เลยสร้างแรงหนุนให้กับสกุลเงินปอนด์นั่นเองนอกเหนือจากประเด็นเรื่องของราคาน้ำมันแล้วนะครับทุกท่านยังมีข่าวแจ้งเข้ามาด้วยนะครับจากสำนักข่าว InfoQuest รายงานว่ารัฐบาลอังกฤษคาดว่าจะประกาศแผนการออกวีซ่าชั่วคราวให้แก่คนขับรถบรรทุกเพื่อบรรเทาการขาดแคลนแรงงานท่ามกลางคำเตือนจากผู้ค้าปลีกถึงผลกระทบในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสครับสำนักงานนายกขออภัยครับสำนักนายกรัฐมนตรีอังกฤษกล่าวว่ารัฐบาลกำลังพิจารณามาตรการชั่วคราวเพื่อใช้แก้ปัญหาการขาดแคลนคนขับรถบรรทุกสินค้าหนักหนังสือพิมพ์หลายฉบับรายงานว่ารัฐบาลจะอนุญาตให้คนขับรถต่างชาติเดินทางเข้าอังกฤษด้วยวีซ่าระยะสั้นมากถึง 5,000 รายนะครับซึ่งเป็นมาตรการที่บริษัทขนส่งและก็ผู้ค้าปลีกได้เรียกร้องกันมาเป็นเวลาหลายเดือนครับมันใกล้จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนว่าปริมาณความต้องการเนี่ยนะครับในเรื่องของคนขับรถบรรทุกเนี่ยไม่ได้มีแค่ 5,000 ตามที่รัฐบาลจะพิจารณาอนุมัตินะครับแต่ยังมีมากถึง 100,000 รายเลยทีเดียวนะครับนี่คือข้อมูลที่สมาคมขนส่งทางถนนระบุเอาไว้นะครับว่ามันจำเป็นจริงๆอย่างน้อยเนี่ยต้อง 100,000 รายเลยนะครับเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการในเรื่องของการขนส่งสินค้าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้ครับก็ถือว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เข้ามาเร่งเงินเฟ้อในอังกฤษก็เป็นได้เหมือนกันนะครับทีนี้ เรามาดูครับประเด็นในเรื่องของโควิด -19 กันบ้างดีกว่านะครับนิวซีแลนด์ครับทุกท่านล่าสุดแล้วนะครับนางแกรดิสนะครับผู้ว่าการรัฐนิวเซาท์เวลส์ของนิวซีแลนด์เนี่ยเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับแผนยกเลิกข้อจำกัดควบคุมโควิด -19 หลังจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในรัฐของเขาเนี่ยเริ่มที่จะคงที่ตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปนะครับเมื่อรัฐนิวเซาท์เวลส์มีจำนวนผู้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ครบ 2 โดสในกลุ่มประชากรกลุ่มเป้าหมายที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไปแต่ระดับที่ 80% รัฐนิวเซาท์เวลส์จะทำการผ่อนคลายข้อกำหนดโดยอนุญาตให้ผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบแล้วนะครับรวมตัวที่บ้านได้สูงสุด 10 คนนอกจากนี้ประชาชนจะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมกีฬาของชุมชนและเข้าถึงสถานที่พักผ่อนได้นะครับโดยจะอนุญาตให้รองรับผู้มาใช้บริการได้ 1 คนต่อพื้นที่ 4 ตารางเมตรกรณีในอาคารแล้วก็ 1 คนต่อ 2 ตารางเมตรในกรณีที่อยู่นอกอาคารครับทุกท่านนี่ก็แสดงถึงความคืบหน้านะครับของนิวซีแลนด์ที่อาจจะทำให้สถานตลาดเนี่ยเป็น risk on จริงๆแล้วไม่ใช่แค่นิวซีแลนด์อย่างเดียวนะครับยังมีออสเตรเลียด้วยนะครับผมที่มีข่าวดีเกี่ยวกับมาตรการโควิด -19 นะครับแต่ก็ต้องจับตาดูนะนักลงทุนเพราะว่าในวันนี้สถานะตลาดยังมีความไม่แน่นอนสูงมากเลยไม่ว่าจะเป็นการที่ยิวพันธบัตร10 ปีนะครับมีการขยับปรับตัวแข็งค่าอย่างต่อเนื่อง 1.487% ไปแล้วนะครับอีกนิดเดียวก็จะถึง 1.5% แล้วแน่นอนครับการฟื้นตัวขึ้นมาของยิวพันธบัตร10 ปีในระหว่างวันเนี่ยไม่ได้กดดันแค่ราคาทองคำนะครับยังกดดันสกุลเงิน Japanese Yen แล้วก็ CHF ด้วยในฐานะที่เป็นสกุลสินทรัพย์ปลอดภัยที่ให้อัตราผลตอบแทนแบบติดลบเวลาที่อัตราดอกเบี้ยของตลาดเงินตลาดทุนขึ้นสูงแบบนี้เนี่ยพวกเขาเองก็จะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ครับนี่ก็คือสาเหตุหลักๆเลยนี่ก็คือการสรุปข่าวสารทั้งหมดนะครับประจำช่วงเย็นวันนี้สวัสดีครับ